สูตรนี้เป็นสูตรธรรมดาเลย เขาใช้น้ำหมักเนาะ ตัวนี้เราใช้วัตถุดิบเนาะสามส่วนสามโล
อันนี้คือว่า
เออ อันนี้ไม่มีกาก อันนี้เพียว
พร้อมใส่บ่
เออ อันนี้พอ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ เคยได้ยินไหม
อ๋อเคยเคยได้ยิน
เออ เราใช้สลับไปสลับมาให้แมลงมันงงอะนะว่า เอ้ย เป็นอะไรกันแน่นะ ถ้าเราใช้แต่อย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวเขาชิน
อ๋อแต่ก็คือเก่า
เขาจะแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ย
บ่มีหอยแมงไม้กัดเลย
เราตัดให้เราตัดให้
ตัดให้ตัดให้ติ
แต่เขาต้องสั่งเราคือถ้าไม่มี
โดย
ไม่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 ได้สั่งเราไม่ตัด
โอ้ อ้าผักงามแฮงเด้อ งามแฮง โอ้มันสิแตกอันนี้
เออ อันนี้มันเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเราไม่มารีบเก็บไก่ มันจะมีบางบางตัวมันนิสัยไม่ดีเนาะ มันก็จะว้ายว้ายว้าย ใส่ใส่เสื้อไป
อืมไก่เพิ่น
เราก็
เก็บสดๆสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่เฮือนเอื้อยของเพิ่นแล้วแล้วก็ นี่ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกำลังไปถ่ายรูปเนาะพลังงานเตาอย่างจักอย่างนี่แหละแต่ตัวก็ยังบ่ฮู้เท่าเนาะเดี๋ยวจึงเอาไป เบิ่งนำเพิ่นอีกเนาะเพราะว่า เพิ่นคือแบบ strong stronger เนาะ <laughs> one strong man stronger ถือว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิถ้าไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังได อืม
อันนี้ก็ ปลูกไม้เลื้อย อันนี้ก็เป็นโรงเพาะกล้าผัก เดี๋ยวพาไปดูผัก
เอ้ยก็อยู่นี่เลยแม่นบ่
จ้ะในเดฟแบบ
อืม โอ้ยเดี๋ยวน้องเป็นลูกมือสวยซั่น
<laughs>
น้องทำงานได้หลายเด้
อืมไม่มาอยู่เป็นเดือนคุณบอกฮะ
<laughs> บ่บ่ปานนั้น
โอ้ยทำไม่เป็นอยู่เป็นเดือนระวังประตูปะ
โดย โอ้ คือซิวขนาดเนาะ นี่ โอ้อันนี้เป็นห้องปุ๋ยหมดเลยบอกเลย
เฉพาะตรงนี้ทางนี้ นี่ อันนี้เป็นสูตรปุ๋ย ที่เราทำใช้
โดย
เออ
มีเฮ็ดไส้กับเฮ็ดขายห้องบ่
ซื้อก็ขาย แต่จริงๆแล้วทำใช้เอง อันเนี้ย ตัวนี้ก็ เอ้ยเรียกจานด่วนเนาะ ก็จะมีส่วนผสมของฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ฮอร์โมนนมสด พวกนี้เราหาสูตรได้ในเน็ต เราเอามาสามอย่างมาผสมตามนี้ หนึ่งส่วน หนึ่งส่วน สามส่วน แล้วก็มีแคลเซียมโบรอน ตัวนี้ ถ้าเปรียบเหมือนข้าวคนอ่ะ เอ้ยว่ามันคือข้าวผัด กินได้ตั้งแต่เด็กยันเฒ่า
โอ้
เออ บำรุงดอก บำรุงผล เออ ตัวนี้ ใช้ได้ทุกพืช
สุดยอด
ทุกพืช ทุกอายุ
อันนี้เอาไปใช้ในระบบยังที
อันนี้ใช้ นี่ทำใช้ได้นี่
ว่าลองพิสูจน์กินในก็ได้ป่ะ
เออ กินบ่
<laughs> โดย
อ่ะ
เอ้ยก็บ่บ่ได้เหม็นบ่ได้ขิวหยังเนาะ
อ่ะนี่แค่ทั้งหมดนี้เป็นถังหมักหมักหมดเลยถ้ามันเหม็นมันขิวเรายืนบ่ได้หรอเห็นไหม
แม่นบ่มีกลิ่นเลย
อันนี้ก็เป็นพืชผักในสวนทั้งหมด ว่าเป็นหมักอะไรวันที่เท่าไหร่ นี่ทั้งหมดเลย
โดย
ทั้งหมดเลย
อันนี้เอื้อยทดลองเฮ็ดแบบเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่หรือว่ามีสูตรแหมเรียนรู้บ่อนอื่นก่อน
อันนี้สูตรเนาะสูตรนี้เป็นสูตรธรรมดาเลย เขาใช้น้ำหมักเนาะตัวนี้เราใช้วัตถุดิบเนาะสามส่วนสามโล น้ำตาลทรายแดงพี่ใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะถ้าเป็นผักเนี่ยใช้น้ำตาลทรายแดงประมาณสามขีด
โดย
น้ำสิบลิตร
โดย
ใส่เข้าไปในนี้ เนี่ยมาดูตัวนี้ก็ได้แต่ตัวตัวที่หมักแล้วแต่ยัง อันนี้เพิ่ง
เขียนวันที่ใส่นำมันบ่
เออ อันนี้ อันนี้ถ้าวันไหนเราปิดถังนี่ เราจะเขียนวันที่ แต่อันนี้ยังไม่ทันเพิ่งเต็มยังไม่ทันปิดถัง เอ้ยยังไม่ทันเขียน อันนี้เพิ่งเต็มนี่
โอ้
อันนี้ปลีกล้วย
หาบ่เฮ็ดเนาะ
คือเราเอาทุกอย่างมาหมักได้หมด ปลีกล้วยก็หมักได้ แกนกล้วย ต้นกล้วยที่เราตัด ตัดลูกแล้วนะ
ต้นต้นก็ได้
นี่เด้ต้นกล้วยนี่เด้กล้วยนี่
อันนี้เป็นพืชถือว่าได้หมดเลยติซั่น
ได้หมดจ้ะนี่อย่างเงี้ย อย่างอันนี้เปรี้ยวนี่ก็แนวเอ้ยไม่ใช่ อันนี้หมดแล้ว เอ่อ พวกนี้หมดแล้วนี่ อย่างอันนี้กล้วยนี่อ่ะต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยที่เอื้อยตัดเครือแล้ว เอื้อยก็เอามาย่อย แล้วก็พอครบปีหนึ่งเอื้อยก็ตัดเอา ตัดเอา
คือบ่
กากออก แล้วก็เหลือแต่น้ำแต่ถ้าเกิดว่ายังอยากเห็นกากก็อย่างเงี้ย นี่
อันนี้ถือว่า
เออ อันนี้ไม่มีกาก อันนี้พี่เออ
พร้อมใช้บ่
เออ อันนี้พอ อันนี้เป็นหัวเชื้อ อันนี้หัวเชื้อนะ
อืมต้องได้ไปผสมอีกแม่นบ่
เอ่อ เวลาใช้เนาะ เอาตัวนี้ก็ได้สเอ่อสองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะสองช้อนสั้นอะประมาณยี่สิบ
แนวตักแกง
ยี่สิบซีซี เออ ยี่สิบซีซี
โดย
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ซาวลิตร มันปานนั้นพู้นน่ะพาถือว่าใส่หมดปีก็บ่หมดติซั่นนั่นได้สิใส่หมดซั่นคันใส่น้อยปานนั้น
จริงๆใช้แค่นั้น แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้เยอะกว่านั้นก็สักสามสี่ช้อนก็ได้ ลดใส่ต้นดินลดลดใส่อันนั้นน่ะลดใส่ดินคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าโต่ยจะทำโต่ยไม่ต้องทำเยอะ
อ๋อ
ไม่ต้องทำเยอะเหมือนเอื้อย แต่พอดีเอื้อยมีวัตถุดิบหลายเอื้อยก็เลยแบบว่าเออ เป็นบ้าทำ
ถิ่มก็ถิ่มแล้วล่ะ
เป็นบ้าทำก็เลยทำเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักสามแถวนี้เป็นพืชผัก
โดย
เป็นรุ่นหัวเชื้อ ถ้าจะเป็นเอื้อยจะใช้นี่ เอื้อยจะเอา เอ่อถ้าเราศึกษาเนาะน้ำหมักแต่ละแต่ละแต่ละอย่างนี่ กล้วยเป็นรสจืดเนาะอย่างเปรี้ยวเป็นอีกแบบนึงคุณสมบัติมันไม่เหมือนกัน อย่างรสจืดจะบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยรสเปรี้ยวไล่แมลง ลดขมไล่แมลงอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติว่าเราปลูกอ่าอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นฝรั่งเนาะหรือว่าสีดา
อ่า
สมมุติว่าปลูกแล้วเอาอันนี้ไปรดสามารถกันแมลงได้
เอ่อช่วยได้ระดับหนึ่งแต่หมายถึงว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ร้อย
อย่างอย่างฝรั่งนี่ที่มันมีแมงก็คือเป็นเพลี้ยเนาะสมมติเพลี้ยเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าเป็นเพลี้ยนี่เขาจะอย่างไทยเขาจะใช้ถ้าสูตรอินทรีย์เลยนะออร์แกนิกนี่เนาะเขาจะเอาเหล้าขาวบอกผสมพริกก็ได้
พริก
หรือจะเอาตัวเนี้ยผสมน้ำส้มสายชูอีกทีนึงผสมกันแล้วก็ไปฉีดใส่ใส่ใส่เพลี้ยหรือลดขมได้พืชผักลดขมที่เราหมักสะเดา
โดยโดย
ขี้เหล็กอย่างเงี้ยเราเอามาหมักอย่างเอ้ยก็จะมีหมักสะเดาพี่เอ้ยก็จะเอาเอาต้นสะเดามาย่อยมาสับ
อ๋อ
แล้วก็หมักอันนี้ก็ไล่แมลงได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้อย่างเดียวทั้งปีเด้เราก็สลับอ่าวันนี้ใช้สะเดาเนาะอีกจักสองมื้อใช้พริกแกงใช้อีกจักสองมื้อเราใช้เอ่ออะไรนะเอ่อน้ำส้มควันไม้เคยได้ยินไหม
อ๋อเคยเคยได้ยิน
เออเราใช้สลับไปสลับมาให้แมลงมันงงอะนะว่าเอ้ยเป็นอะไรกันแน่นะถ้าเราใช้แต่อย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวเขาชิน
อ๋อแต่ก็คือเก่า
เขาจะแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยชิลแล้วเนี่ยแบบเฉยๆอะนะอันนี้ก็เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เขารู้สึกแบบสับสนอะนะเออ
โดยโดย โดยโดย
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ว่าพวกนี้ส่วนใหญ่พี่ที่เป็นพืชผักนี่พี่จะมองว่ามันคือการเติมจุลินทรีย์เติมพ่อส่งพ่อครัวลงไปในดินส่งกุ๊กลงไปในดินนะนะ
โดยโดย
ดินเรามีอะไรเขาจะไปย่อยตัวนั้นให้พืช
อ๋อ
ถ้าเป็นพวกนี้นะ
โดยโดย
แต่ถ้าเป็นน้ำหมักปลานี่ตัวนี้พี่ใช้ปลาหมักตัวนี้จะ
ปลาเลยบ่
ปลาปลาเป็นตัวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึง มันสิมีกลิ่นคาวบ่
อ่ะ
ทั้งหมดคือกลิ่นคล้ายๆกันหมดเนาะน่าจะเป็นกลิ่นกากน้ำตาลบ่
อันนี้กากน้ำตาลใช่แล้วอันนี้ก็เป็นกากน้ำตาลกับน้ำมะพร้าว
อ๋อ
อืม
น้ำมะพร้าว
เออเนี่ยสูตรตามนี้เลยอันนี้สูตรขยายนะนี่หัวเชื้ออยู่นู่นไปดูในถังก็ได้ปะเดี๋ยวพาไปดูในถัง
เดี๋ยวไปก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยคิดระยะเนาะ
ไม่ทำไรอ่ะ
น้องเขามาถามเรื่องดิน
มีอัดคลิปด้วยยูฮู
แม่นแล้ว
อันนี้ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกพี่อะรู้เยอะ
มันน่ะ
นี่
พี่เก่งกว่าสิบเท่า
เอาถังนี้ดีกว่านี่อันนี้คือลกหมูรู้จักปะ
บ่
เวลาหมูคลอดลูก
อ๋อฮู้ฮู้
เอออันนี้เราไปขอมาจากฟาร์มหมูเรามาหมักตัวนี้นี่สูตรลกหมูกับสูตรปลาเหมือนกัน คือเราใช้ปลาบวกบวกน้ำส้มเอ้ยบวกสับปะรดเนาะเป็นหน่วยก็ได้เปลือกก็ได้หัวปลาก้างปลาได้หมดที่เขาทิ้งอะนะ
โดยโดย
ที่ตลาดเขาทิ้งเรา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 ไปขอเขาไปขอซื้อ
เป็น เป็น
เศษปลาเกล็ดปลาที่เขาจะทิ้งอะนะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเอามาปุ๊บเท่านี้หนึ่งส่วนสามของถัง
โอ้ โดย
เอาเศษปลาก้างปลาหรือของของเอื้อยนี่มันเป็นปลาที่น็อกน้ำตายช่วงที่อากาศปิดปลาน็อกน้ำของเอื้อยนั่นปลาตายเอื้อยเลยเอามาหมักก็ใช้ปลาเท่านี้ผสมกับสับปะรดแล้วก็เติมน้ำ
อ๋อ โดยโดย มักนัด
กากน้ำตาลเท่านี้สามอย่างผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่นะ
โดย
หนึ่งส่วนสามของถังทิ้งไว้สองเดือน
สองเดือน
ใส่แค่นี้นะกากน้ำตาลสับปะรดแล้วก็ปลา
เศษป่า
ปลาก็ได้หรือลกหมูก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นโปรตีนอ่ะเท่านี้หนึ่งส่วนสามของถังทิ้งไว้สองเดือนสำคัญได้แค่นี้เด้อพอครบสองเดือนปุ๊บเราใส่น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวสดๆเลย
น้ำมะพร้าวเออ
ให้เต็ม
เราไปขอกับพวกที่เขาสีมะพร้าวขายนะที่เขาต้องเฉาะมะพร้าวเพื่อเอาเอาเนื้อมันไปสีทำมะพร้าวน่ะเอาไปขูดน่ะ
โดย
เอออันนั้นเขาจะเฉาะน้ำทิ้งเราก็ไปขอน้ำเขาไปขอซื้อเขาไปขอเขาฟรีก็ได้
บ่จำบ่จำเป็นต้องหมักพร้าวอ่อนหมักพร้าวแก่ได้หมด
ไม่จำเป็นมะพร้าวแก่มะพร้าวแก่ยิ่งดีตัว
โดย
เออเราก็ไปขอมาเติมให้เต็มอย่างนี้เออแค่นี้เก็บไว้แปดเดือนแปดเดือน
หลังจากตัวนี้สองเดือนแล้วเก็บไว้แปดเดือนน้ำมะพร้าวใส่
ใส่มะพร้าวเก็บไว้เอ่อหนึ่งส่วนสามของถังนี่สองเดือนเนาะเติมน้ำมะพร้าวใส่เก็บไว้อีกแปดเดือนเป็นทั้งหมดปีหนึ่งพอดีเป็นทั้งหมดสิบเดือน
เกือบปี
เออเกือบปีสิบเดือนปุ๊บเราเอามาขยายแบบนี้เลยก็คือใช้ตัวเนี้ยสามส่วนตัวเนี้ยถ้าตักตัวนี้ออกมาสามลิตรเออไอ้นิดลิตรลิตรหนึ่งใส่ตัวนี้หนึ่งลิตรน้ำมะพร้าวเฉยๆสามลิตรผสมกันในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
หัวเชื้อหนึ่งลิตรดิเห็นไหมหัวเชื้อหนึ่งลิตร
โดย
น้ำมะพร้าวสามลิตร
เอามาไหมน้องเปา
มาใหม่ผสมกันเก็บไว้อีกเจ็ดวันแล้วเอาไปใช้ได้เลย
อืม
เวลาใช้ก็ใช้เหมือนอย่างอื่นเลยคือซอง
ตัวนี้ผสมน้ำอีกบ่เวลาไปใส่
ไม่น้ำมะพร้าวเออไปผสมน้ำใช่ก็คือตัวเนี้ยสองยี่สิบซีซีสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนเดิม
แบบเรียบ โอ้
ไปฉีดอันนี้ฉีดพ่นนะตัวนี้ฉีดพ่นตัวจานด่วนฉีดพ่นตัวนี้ก็จะเหมือนเหมือนตัวเองกินข้าวขาหมูนี่นะ
คือว่าซั่น
ยิ่งกินยิ่งอ้วนตัวเออ
<laughs> บำรุง
บำรุง
โดย
เอ่ออย่าง ถ้าคะน้าเนาะก็จะกรอบ ถ้าเป็นผักพาไปดูแปลงผักอันนี้นี่ให้ดูปุ๋ยก่อนนะนี่ปุ๋ยเนาะปุ๋ยของเอ้ยอ่ะจบแล้วนะปุ๋ยนะ
โดยโดย เรื่องปุ๋ยจบ
เออนี่ปุ๋ยนี่สูตรปุ๋ยที่บอกก็คือสูตรที่เอ้ยทำเลย
โดย
อันนี้เมล็ดพันธุ์สลัดอ่ะเดี๋ยวแวะแวะนี่ก่อนไหมล่ะ
แวะก่อนก็ได้
อันนี้เอ้ยเอ้ยเก็บเมล็ดพันธุ์นี่อันนี้เมล็ดพันธุ์ที่กำลังจะพาไปดูในแปลงอันนี้เราเก็บเมล็ดเองอันนี้เรายังไม่ทันความความสะอาดเดี๋ยวเราต้อง
อันนี้ อันนี้ อันนี้ผักยัง
สลัดอันนี้คอสนี่มันเม็ดขาวๆเห็นไหมเม็ดขาวๆมันนี่
อ๋อ โดยโดย
อันนี้เราปลูกที่หนองคายเก็บเมล็ดพันธุ์เองที่หนองคายเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดอีกทีนึงอันนี้ยังไม่ทันทำความสะอาดมันอันนี้เป็นสายพันธุ์สลัดทั้งหมดที่เราเก็บไว้หนึ่งหนึ่งกล่องนี้ก็คือหนึ่งอัน
โดย โดย
นี่ต้นมันนี่นี่เอ้ยกำลังไล่ไล่เก็บไล่เก็บเคาะเมล็ดออกจากต้นมันอันนี้เป็นการทำความสะอาดครั้งที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ก็เอ้ยก็ต้องไปทำความสะอาดในในในถ้วยนั่นอีกให้มันเหลือแต่เมล็ดเลยเหลือแต่เมล็ดแบบนี้
โดยโดย เอ้ยได้อยู่ละล่าบ่แต่ละมื้อนี่ได้อยู่เฉยๆบ่
โอ้เมล็ดสงสัยเอ้ยเอาเข้าตู้เย็นไปละกล่องกล่อง
หากมีแนวเฮ็ดแม่นบ่
บอกบอกอึดแนวเฮ็ดนะอันนี้ก็
อันนี้ อันนี้มันอันนั้นแหนแดง
อันนี้แหนแดงอันนี้อันนี้อันนี้น่าเลี้ยงนะตัวเองตัวเองต้องศึกษานะอันนี้เป็นพืชอาหารสัตว์อีกชนิดหนึ่งก็คือตัวนี้เนาะมันไปขยายง่ายแล้วตัวเองเนี่ยเอาไปให้ไก่กินได้ปลากินได้อย่างตัวเองเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนอ่ะก็เอาไปให้ปลานิลปลาตะเพียนกินแต่อย่าเอาไปเลี้ยงในบ่อปลานิลปลาตะเพียนเด้อ
หมด
ไม่เหลืออันนี้อันนี้ก็คือเราเราหากะมังหาบ่อเลี้ยงต่างหาก
โดย
แล้วเราก็เอ่อค่อยตักไปให้เขากิน
โดย
อย่างปกติเอ้ยจะตักประมาณวันละหนึ่งเข่งไปให้ไก่เอ้ยกินไก่ไข่
อ๋อเออมีไก่ไข่นำเนาะ
เออเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าอ่ะไปดูแปลงผัก
เอาแต่ว่าอยู่นี่มีป่านำบ่บ่มีเลยว่ะป่าหยัง
มี มีปลาดุก
ปลาดุกมัน
แล้วก็มีปลาตะเพียนหน่อยนึง
มันจะบ่กินบ่
ปลาดุกกินปลากินปลากินเนื้อไม่กินผัก
โอ้
อันนี้ก็เป็นแปลงผักอันนั้นเลี้ยงน้ำเขียวเลี้ยงเอาลายแดงเลี้ยงประกาศนำ
มีคนมาศึกษานำเอ้ยหลายบ่
ก็มีได้เพราะเอ้ยเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ของของจังหวัดนะเป็นของยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ศูนย์สพกอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
โดย
เอออันนี้เป็นแปลงผักของเอ้ยที่เมล็ดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
คือผักพวกนี้
ว้างามบ่มีหอยแมงไม้กัดเลย แต่ก็บ่ได้เอาหยังปิดเด้ทุกคนเบิ่งบ่ได้มีหยังปิดแบบปล่อยไปตามนี้เลยว้าย
ผักตัวนี้แมลงจะรบกวนน้อยจ้ะ
สุดยอด
เพราะว่าเขามียาง ตัวเขาเองเขาเป็นพืชมียาง มันจะแมลงศัตรูจะน้อยหน่อย แต่ว่าจะมีปัญหาก็คือถ้าหน้าฝนเนาะจะมีเชื้อราจะเชื้อราลงเราต้องฉีดไตรโคเดอร์มาบ่อยๆ
โดยโดย
เออเราต้องหัดทำไตรโคเดอร์มาเนอะ เราก็ทำฉีดไตรโคเดอร์มาก็คือเป็นการเอ่อเป็นเชื้อราดีไปจำกำจัดเชื้อราไม่ดี
ไตโคโดมา โดยโดย
เออตัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา
แล้วอันน่ะผักสลัดนี่ปลูกได้ทุกยามเลยบ่เอ่ย
ของเอื้อยนี่เอื้อยรับ ออเดอร์เอื้อยผลิตแบบเขาเรียกว่า make to order เรารู้ว่าเราจะปลูกเพื่อใคร ทั้งปี อย่างวันนี้ก็มีลูกค้านัดจะมาเอาตอนบ่าย เพื่อนก็ตอนแรกจะนัดให้เพื่อนมาตัดพรุ่งนี้แต่เพื่อนบอกว่ามีอีกไหมเพราะเพื่อนต้องใช้แล้วเพราะ
เพิ่นมาตัดเอง
เราตัดให้เราตัดให้แต่เขาต้องสั่งเราคือถ้าไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ได้สั่งเราไม่ตัด
ตัดให้ตัดให้ติ โดย โอ้ ว้าผักงามแฮงเด้อ งามแฮง
ตัวนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หน้า
เบิ่งไปแล้วบ่เข้าใจคนเอาแตกไปนำ <laughs> ขนลุกสู้ <laughs> แบบมันมันงามแฮงแบบ
อันนี้ก็
โอ้โหแต่ละเทื่อพอปลูกอยู่เฮือนแบบว่ามันต้องมีแนวแมงไม้เจาะใบไม้ขาดเออใบขาดอย่างประมาณนี้แล้วก็ได้กินกันตามเศษที่เหลือนั่นแหละ
เราต้องใส่ใจนะเราต้องดูแลเราต้องขยันฉีดปุ๋ยอย่างอันเนี้ยอาทิตย์นี้ตัดนี่แปลงนี้กับแปลงนี้น่าจะประมาณนี้ อันนี้อันนี้ถือว่าช่วงสองสามวันมานี้ฝนตกผักยืด
อืม
จริงๆแล้วมันมันต้องมันจะตันตันเตี้ยๆเห็นไหมนี่มันยืดแล้วนี่นี่คือพอไม่มีแสง
โดย โดย
นี่จะเป็นปัญหาว่าถ้าหน้าฝนแสงไม่มีหน้าหนาวแสงไม่มีผักเราจะยืด อันนี้ไม่ยืดแต่ต้นนี้ยืดละ
พอเก็บพอเก็บขายดีแล้วนี่
นี่ตอนเนี้ย มื้อสองมื้อนี่เก็บแปลงนี้แหละ อย่างวันนี้น่าจะตัดให้ลูกค้าแปลงนี้แหละวันมื้อนี้นี่
โดยโดย
เพราะลูกค้าโทรมาสั่งแล้วว่าได้เท่าไหร่ก็เอา เอออันนั้นก็คะน้าเห็ดหอมปลูกไว้กิน นี่ สองแปลงนี้เพิ่งปลูกเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็คะน้าเห็ดหอม
มื้อนี้ปลูกบ่มื้อนี้
มื้อนี้บอกเดี๋ยวต้องถาม ทีมงานเอื้อยเด้อ
อ๋อ
อันนี้คะน้าเห็ดหอม
เดี๋ยวน้องสิมาปลูกซอย
เออ
<laughs>
นอนไหน
ฮะ
นอนไหน ยังไม่หาที่นอนเลย
ยังไม่ยังเดียว
อันนี้ก็คืออันนี้ปลูกไว้กิน คะน้าเห็ดหอม เพราะว่าคะน้านี่เขาใช้ยาหลาย
โดย
เออแต่เราอยากกินคะน้าไม่มียา เราก็เลยต้องปลูกเอง
โอ้แต่ว่า บ่มียาแต่มันผลผลิตมัน สุดยอดนะ
เราอย่าปลูกขายเลยเราต้องปลูกกินเองก่อนดิ
โดยแต่ว่า
เออ
ตัวนี้มันคือเป็นจุดหลาย
นี่แหละนี่คือลา ที่ว่าฝนตกบ่อยๆเนี่ยแล้วขนาดเราฉีดไตรโคเดอร์มาตลอดได้นี่
อืม
แต่เราก็ต้องต่อสู้ไป
อาทิตย์หนึ่งจักเทื่อ จักครั้ง
วันเว้นวันนะ
วันเว้นวันเลย
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวพาไปดูไตรโคเดอร์มาด้วยอ่ะอันนี้อันนี้แปลงผักเนาะอันนี้ที่พี่เอ้ยพามาดูเพราะเอ้ยอยากให้เราถ้าเราอยากจะทำแบบมีรายได้ เราหาตลาดก่อนแล้วเราค่อยทำ
โดย
เข้าใจไหม
ปัญหาใหญ่ก็คือการหาตลาด
ใช่
เรื่องเฮ็ดบ่เรื่องทำบ่ปัญหาปัญหาคือ
ทำยังไงให้ได้ขายนะ
ตลาด ต้องหาตลาดให้ได้ให้ได้ขาย
ใช่ ใช่
มีผลผลิตปุ๊บเราต้องมีคนมาหาปั๊บ
เออ
ซั่นก็บ่ต้องลงมือหาตลาดก่อน
ถ้าเราจะปลูกเพื่อขายนะแต่ถ้าเราปลูกเพื่อกินเราอยากกินเราปลูกอันนั้น
โดย
เออ แต่อย่างเงี้ยอ่ะมาดูไตรโคเดอร์มา
โอ้ต้อง ต้องได้เฮ็ดเรือนร่มแบบนี้
ลุยไปเรื่อย บูไปเรื่อยนี่นะ <laughs> อันนี้อันนี้ไตรโคเดอร์มาที่บอกว่าต้องหัดทำตัวนี้ก็ทำง่ายๆนี่อันนี้คือเขาเรียกว่าลาดีเขาเรียกว่าสารชีวพันธุ์เนาะคนไทย เป็นลาดีเราก็เวลาเราใช้เราก็เอาไปละลายน้ำแล้วเราก็ไปฉีดพ่น ตอนเย็นๆ
อ๋อแล้วนั่นได้เลย
ใช่
บ่แม่นคล้ายๆแบบ อันนี้เม็ดข้าวอ่ะ
ใช่
บ่แม่นตัวเราไว้ติบข้าวแล้วมันขึ้นไปกินนั่นวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้เอ่อเราหุงข้าวเนาะเราหุงข้าวแบบดิบๆเขาเรียกว่าเอาข้าวสามส่วนน้ำสองส่วน
โดย
ข้าวน้อยน้ำกว่าน้าเนาะน้ำน้อยกว่าข้าว
โดย
หุงให้มันดิบๆเออแล้วเอาเอาตัวเอาเอาข้าวตัวนั้นอะ
อ๋อบ่ให้มันสุก
ใส่กับหัวเชื้อไตรโคเดอร์มา
อ๋อเพิ่นมีหัวเชื้อ
เออแล้วก็มัดใส่ถุงไว้แล้วมันก็เชื้อเขาเรียกว่าเชื้อเดิน
โดยโดย
มันก็จะกิน
จักวันได้แบบนี้
สามสี่มื้อก็ได้ละ
กี่วัน สามสี่มื้อ
อืม ก็ได้แบบนี้เราก็เอามาไว้ใช้เลยอ่าตอนนี้ก็กำลังจะว่าจะทดลองนะ เพื่อนว่าเอาไปตากแห้งผึ่งลมแล้วเก็บไว้ใช้ได้นานอีกแปดเดือน
โอ้
เอออีกเจ็ดแปดเดือนเพื่อนว่าเด้ก็ว่าจะลองดูอยู่นะคือเราเป็นเกษตรที่ ไม่หยุดเรียนรู้นะ <laughs> เพราะว่าอะไรดีเราก็ลองทำอันนี้ก็ไตรโคเดอร์มา ที่จำเป็นต้องมีนะถ้าตัวเองจะปลูกผักที่
โดยโดย
เขาเรียกว่าอะไรวะที่ผักมันมัน มัน มีโรคลา โรคเชื้อราน่ะ เป็นศัตรูอย่างสลัดเราเนาะเรามีเชื้อราเป็นศัตรูฉะนั้นเราต้องหาวิธีกำจัดเชื้อรา
โดย
เออตัวนี้เป็นตัวตัวสำหรับอินทรีย์ตัวหนึ่ง เอาไงต่อไปในสวนเลยบอก
ใส่ผักบ่มีผลมีแต่ดีขึ้นเนาะ
ฮะ อันนี้ก็ไปดูก้านผักก่อนไหมปะเอ้า
มัก มักผักงามแฮง เป็นหยัง
วัวเอื้อยหรือเปล่านี่มันมาจัดการ
งัว มาแต่ทางไหนงัว
สองตัวอยู่ในสวนตายแล้ว
น่าจะเป็นแหละเบิ่งแต่ เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยบ่หรือว่าเฮ็ดหยัง
เอาไว้คนกิน
โอ้ เอ้า
บักนัด บักนัด
หมดแล้วตัวหั่น
เออ
<laughs>
วัวกินให้หมดละอันนี้นี่ถ้าจะปลูกนี่ก็คือพวกนี้เย็นนี้
อ๋อ
ถ้าถ้าเพื่อนจะปลูกเด้ออันนี้อันนี้หอมญี่ปุ่น อันนี้ก็ลูกค้าสั่ง
พุท
ลูกค้าสั่งเราก็เลยเพาะไว้ให้อันนี้หอมญี่ปุ่น
โดย
ที่ต้นใหญ่ๆหอมนะ
อันนี้ต้องได้หยอดเมล็ดใส่
อันนี้ก็ ใช่นี่เอ้ยเพาะอย่างนี้นี่เดี๋ยวนี้เมื่อคืนนี้เอ้ยเพาะนี่
แต่ว่าสำหรับก้านี่ต้องใส่ อันนี้บ่ใส่ผ้ากันแมลงบ่
บอจริงๆแล้วบอจริงๆแล้วต้องการแค่นั้นข้างบนแต่เอ้ยทะเลาะกับนก
โอ้
นกมันบินมาถอนเล่นแล้วมันก็วางให้เราดูนี่นะ
<laughs>
ทำไว้กันนกไม่ได้กันแมลง
โดยเข้าใจเข้าใจ
เอออันนี้กันนกอันนี้ก็หมากทุเรียน เพื่อนให้มาสี่สิบกว่าต้น เหลือเท่านั้น อันนี้ก็คะน้านี่อันนี้คะน้าเอ้ยก็เพาะไปกินนี่อันนี้ต้นกล้าคะน้า
ไปเซม อันนั้นบ่เกี่ยว
เอ
หญ้า
อย่า
<laughs>
อันนี้ก็ถั่ว ถั่วกับแตงเพาะไว้กินเพาะไว้ปลูกกิน
โดย
คืออยากจะบอกว่า ก่อนที่เราจะทำอะไร เราลองเน้นเพื่อปลูกกินก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลองลองก่อน
เออเราลองปลูกให้เรามีกินก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็บักมอน
ลองทาง
มันเบอรี่ ดูวัวเอื้อยโน้มกิ่งกิ่งกินเห็นไหม
ถามก่อนว่าเนื้อที่มีหลายปานใด
สิบไร่
โอ้สิบไร่
หมดเนี่ยสิบไร่
โอ้แสดงว่าทางนั้นก็แม่นหมด
ใช่ อันนี้ก็สังเคราะห์แสงนี่ก็น่ามีนะ อันนี้เป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสงบำรุงราก ใช้ได้เลยไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ อันนี้ก็เนี่ยถ้าตัวเองจะทำนี่เห็นไหมกางสแลนแล้วก็ ซื้อกระชังบกมา เลี้ยงแหนแดง
ไว้ให้ไก่
ให้ไก่ให้ปลา
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยได้บ่
ใส่นาได้กุ้งหอยได้ ใส่ในนาตรึงไนโตรเจนให้พืช เป็นปุ๋ยพืชสด
มีแต่ดีกับดีซะนะนี่
ใช่แล้วก็เวลา
ควรมีควรมี
จำเป็นต้องมีเลยแล้วก็เวลายามนั้นเนี่ยตัวเองอย่าให้มันแน่นถ้ามันแน่นมันจะตายตัวเองต้องตักออก ตักออกไปให้เป็นถ้าเกิดตัวเองเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะไม่พอให้
เห็นเห็นเขาเจ้าตักให้งัวก็ได้บ่
งัวไม่กิน
บ่กินเหรอ
เอองัวไม่กินเลยลองทดลองเมื่อวานนี้เอาไปให้งัวกินงัวไม่กิน
หากว่าทดลองว่ะ
<laughs> อันนี้กบ
<laughs> แปะแป๊บหนึ่งเลย นี่กบเปิ้นเนาะ อันนี้แบบใส่ผ้ายาง ให้มันอยู่
เอาอิฐบล็อกมาเป็นช่องให้มันซ่อน
เอายังเกลือ โดยเอายังเกลือ
อันมีอาหารกบ
ใส่อาหารกบเลยเนาะ
อืม
คิดว่ามีผลิตเองอีก <laughs>
อันนี้ไก่ไก่ชน
ไก่ชน
ไก่ชน
ไก่ชนของไผของของเอื้อย
ของทีมงานเอื้อยนี่แหละปะ
อืมคิดว่าคิดว่าเอื้อยเลี้ยงไก่ชนใช่เนาะอันนี้เดบ่เกี่ยวอันนี้
อันนี้ยาม
<laughs>
เงียบ เงียบเงียบเงียบ
ยามเหงา
อันนี้ไก่ไข่แล้วเนี่ย จริงๆเอ้ยต้องตักแหนแดงให้ไก่ไข่แต่เอ้ยยังไม่ได้ตัก นี่ดิ
<laughs>
อันนี้ไก่ไข่เอาแหนแดงให้กินได้นี่เก็บไข่ ต้องมาเก็บไข่ทุกวัน
เอาละคือเอาไก่คือเอาไก่ผู้ใส่
ฮะ เออไก่ไข่จริงๆถ้าเกิดมันต้องมีไก่ผู้นิดนึงเขาว่าได้ว่ามันจะช่วยให้กระตุ้นให้มันให้มันออกไข่ดก
มันมันสิบ่มีเสื้อบ่
ป้าดวันนี้คือไข่ดก มาดูไข่เอ้ยนี่
มันบ่มีเสื้อบ่เอ้ย
ฮะ มีก็ไม่เป็นไรได้เราก็กินนะ
โอ้มันสิแตกอันนี้
เอออันนี้มันเนี่ยแหละถ้าเกิดเราไม่มารีบเก็บไก่มันจะมีบางบางตัวมันนิสัยไม่ดีเนาะมันก็จะว้ายว้ายว้าย อ่ะมาใส่เสื้อไว้ก็ได้
อืมไข่เพิ่น
เราก็เก็บทุกวันเก็บออกทุกวัน
เก็บสดๆ ความสุขของคนเฮ็ดเกษตรแม่นการเก็บไข่
เออ จริงจริงโอ้วันนี้ได้เยอะดูดิ
จักฟอง
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบสองโอโหลนึงพอดี
กี่ฟอง โอ้โห ไก่ยักษ์โต
โอ้สามสิบแต่ว่านี่คือเราเลี้ยงแบบอินทรีย์เราไม่ได้กินหัวอาหารเยอะ
โดยโดย
เราก็เลยไม่ไม่ซีเรียสผลผลิตไม่ซีเรียสว่าจะต้องได้เยอะแต่เราได้ของที่ดีไง
เลี้ยงไว้กิน โดย
เออ
กินของมีคุณภาพทุกมื้อ
เออ
ทางนี้ดิ
อันนี้ไก่ชน
อันนี้ก็ของทีมงานอีก
จ้ะ
<laughs> อันนี้ก็แม่นอีก
ไหนใช่ทั้งหมดเลยแล้วก็มีนะเด็กวัวเห็นไหมเห็นวัวอันธพาลที่ไหมอันธพาลประจำสวน
โอ้เห็นละเห็นละ
แล้วก็จะมีไก่ไข่ไอ้เรามีไก่ไข่เนาะมีไก่ชนแล้วก็มีไก่ดำแล้วก็มีไก่งวงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ไปเก็บก่อน
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวอยู่นี่ท่านี่ทุกคนหมักนาวเป็นพิจิตรสิ่งที่ตามหามาดน